คุณผู้ชมค่ะโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกอันดับหนึ่งยังคงเป็นโรคมะเร็งนะคะและทุกครั้งเราก็จะรู้ว่าเมื่อเป็นแล้วก็ต้องรักษาโดยการผ่าตัดการใช้เคมีบำบัดการฉายแสงแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะคุยกันเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งเริ่มจากการฆ่าเซลล์มะเร็งด้วยพันธุกรรมบำบัดวิธีนี้เป็นวิธีใหม่ในบ้านเราด้วยนะคะเรียนถามจากคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเรื่องใหม่นะคะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่า
ครับ ใช่ฮะ
มีวิธีการรักษาด้วยพันธุกรรมบำบัดด้วยเป็นยังไงคุณหมอคะวิธีนี้
พันธุกรรม ครับ คือมะเร็งนี่เราทราบว่านะครับมันเกิดจากสารพันธุกรรมครับสารพันธุกรรมที่กลายพันธุ์หรือผิดเพี้ยนไปแล้วก็สะสมนะครับแล้วก็สารพันธุกรรมที่แตกกลายพันธุ์ไปเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ควบคุมการแบ่งเซลล์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดการไม่ควบคุมพอไม่ควบคุมก็จะแบ่งเซลล์มากเกินไปกลายเป็นก้อนขึ้นมาครับแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามะเร็ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถจะรู้ได้ว่ามันมีสารพันธุกรรมตรงไหนที่มันมีปัญหา แล้วเข้าไปแก้ไขตรงสารพันธุกรรมโดยตรงหรือว่าออกแบบยาที่เข้าไปทำงานเฉพาะตรงตำแหน่งของสารพันธุกรรมที่เสียหายไปการรักษาแบบนี้ก็เลยต้องมีการตรวจก่อนนะครับว่าเจอความผิดปกติที่ไหนแล้วก็รักษาโดยออกแบบยาที่เข้าไปทำงานตรงนั้นโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นการรักษาที่เลือกนะครับเลือกจุดเพราะว่า
ค่ะ
ข้อจำกัดของการรักษาด้วยวิธีผ่าตัดเคมีและก็ฉายแสงเขาก็มีอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นการผ่าตัดเนี่ยก็จะได้เฉพาะในส่วนที่มันเป็นก้อนชัดเจนก็จะได้ผลดีในกรณีที่มะเร็งยังไม่กระจายไปไหน
ค่ะ
นะครับยังอยู่เฉพาะก้อนตรงนั้นจุดเดียวอย่างนี้ก็จะได้ผลดีมากแต่ถ้าหากมะเร็งเริ่มกระจายแล้วเนี่ยก็ไม่ไหวที่จะผ่าไปทุกที่นะครับเพราะว่ามันตามไปผ่าไม่ไหวจริงๆมันเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วผ่าไปก็ถ้ามะเร็งมันกระจายอยู่เนี่ยผ่าไปก็ยิ่งไปเร่งให้เกิดการกระจายเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับส่วนการรักษาด้วยเคมีบำบัดเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าสารเคมีบำบัดเขาออกแบบมาเพื่อให้ทำลายแบบไม่เฉพาะเจาะจงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทำลายเซลล์ดีๆด้วยหลังจากการรักษาถึงแม้ว่าทำลายเซลล์มะเร็งได้หมดแต่เซลล์ของเราที่ดีๆเนี่ยก็แตกหักทำลายไปทีนี้การแตกหักทำลายไปเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเกิดโอกาสที่มะเร็งจะกลับมาใหม่เนี่ยได้นะครับ
ค่ะ
การฉายแสงก็เหมือนกันนะก็คือว่าถ้าหากว่าแสงรังสีเนี่ยไปโดนตำแหน่งของก้อนมะเร็งก็จะทำให้เกิดการทำลายนะฮะทำลายทิ้งไปแต่ถ้ารังสีไปผ่านเนื้อเยื่อที่ดีๆก่อนเนื้อเยื่อที่ดีๆก็จะถูกทำลายไปด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีข้อจำกัดอยู่ในการรักษา
ค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าทั้งผลพวงผลข้างเคียงจากการรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันมีปัญหาแล้วเนี่ยพันธุกรรมบำบัดจะเข้ามาช่วยจะเข้ามาให้ประโยชน์กับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งยังไง
คืออย่างที่เรียนนะครับว่าสารพันธุกรรมมันมีความเสียหาย
ค่ะ
จึงเป็นตัวกระตุ้นก่อให้เกิดมะเร็งทีนี้พอค้นพบสารพันธุกรรมนั้นเดี๋ยวนี้เขามีการออกแบบการรักษานะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆที่เห็นเป็นรูปธรรมนะฮะมันมีสารพันธุกรรมตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น ยีนต้านมะเร็งนะครับสารพันธุกรรมตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ว่าถ้าเมื่อไหร่มีเซลล์ผิดปกติเกิดขึ้น
ค่ะ
สารตัวนี้จะถูกออกมาจากยีนตัวนี้แล้วก็เกิดการทำให้เกิดการทำลายเซลล์ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เรียกว่าการแตกทำลายด้วยตัวเองนะครับคือการฆ่าตัวตายนั่นเอง
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเซลล์เรามีมะเร็งเกิดขึ้นเนี่ยสารของพันธุกรรมตัวนี้จะสั่งให้ฆ่าตัวตายคือสั่งให้ทำลายตัวเองทิ้งไปตัวเองใช้ไม่ได้ก็อย่าอยู่เลย
อืม ค่ะ
นะครับแต่ในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะครับพบว่าสารพันธุกรรมตัวนี้กลายพันธุ์หรือไม่ทำงาน
ไม่ทำงาน
ครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าตัวเองจะพิการแต่ก็ไม่ถูกบังคับให้ หนีหรือตายไปนะครับก็เลยก่อกันรวมกันเป็นก้อนและกลายเป็นมะเร็ง
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราตรวจพบว่าสารพันธุกรรมตัวนี้มันชื่อ P53 นะครับเขาเรียกว่าเป็นยีนต้านมะเร็งนะครับยีนตัวนี้เขาเรียกว่ายีนต้านมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายีน P53 ตัวนี้เสียไปเนี่ยโปรตีนที่ออกมาจากยีนตัวนี้ไม่มี ก็เขาก็เลยพยายามออกแบบนี่นะครับโดยการอาศัยตัวไวรัสนะฮะแล้วสอดยีน P53 เข้าไปในไวรัสตัวนี้แล้วก็ฉีดไวรัสตัวนี้เข้าไปตรงตำแหน่งมะเร็งครับ
อืม ค่ะ
ไวรัสตัวนี้ก็จะถ่ายทอดยีนตัวนี้เข้าไปในมะเร็งซึ่งมะเร็งไม่มียีนใช่ไหมครับยีนตัวนี้มันเสียไปเนี่ยทำให้ยีนตัวนี้กลับมาทำงานใหม่
ค่ะ ค่ะ
พอกลับมาทำงานเท่านั้นเองครับก้อนมะเร็งก็ตายเองเลย
ค่ะ
ครับแล้วเขาพบว่าเขาได้ผลสูงมากในการกำจัดก้อนคือหมายถึงว่าถ้าเป็นก้อนที่มันเป็นมะเร็งระยะหลังๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถจะทำการผ่าตัดแล้วออกหมดได้เนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้เช่นในหนึ่งก็คือทำให้ก้อนยุบลง
ค่ะ
แทนที่จะใช้เคมีบำบัดหรือฉายแสงเนี่ยเขาใช้ตัวนี้แทน
ค่ะ
ทำให้ก้อนยุบลงแล้วก็ผ่าตัดออกไปทีหลัง
มันไม่สามารถไปทำลายจุดอื่นดีๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับข้อดีของการรักษาด้วยยีนคือเขาจะเฉพาะจุดนะไม่ไปทำลายที่อื่นทำลายเฉพาะตัวจุดตรงนั้นตรงที่เป็นมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นทางยีน
ค่ะ ค่ะ
therapy ก็ดีนะคือหมายถึงพันธุกรรมบำบัดก็ดีหรือการรักษาด้วยระบบภูมิต้านทานเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีระบบภูมิต้านทานด้วยนะ
ค่ะ
คือว่าเขาพบว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยครับในผู้ป่วยมะเร็งไม่ทำงานเลย
ค่ะ
นะฮะไม่รู้จักด้วยว่ามะเร็งอยู่ตรงไหน
อืม
นะก็เลยปล่อยให้มะเร็งเจริญในร่างกายเราใหญ่เลย
ค่ะ
ต้องเอาเม็ดเลือดขาวออกมาฝึกใหม่
มาฝึกใหม่ข้างนอก
มาเพิ่มจำนวนใหม่ข้างนอกครับเขาเรียกว่าคือ ภูมิต้านทานภายในเนี่ยเขาจะมีชื่อของเขาอันหนึ่งแต่ภูมิต้านทานที่ถูกปรับออกไปเนี่ยก็จะมีชื่ออีกอันหนึ่งภายในเขาเรียก
ค่ะ
innate immunity ภูมิต้านทานข้างใน
ค่ะ
เราต้องมาทำให้เกิดเป็น adaptive ก็คือ เอาพวกนี้ไปออกไปข้างนอกแล้วไปปรับมันใหม่และกลับมาใหม่ครับ
อื
เพื่อที่จะเอามาทำลายมะเร็งนะครับ
ม ค่ะ
ทีนี้ตัวใหม่ที่เข้าไปเนี่ยจะเป็นตัวที่รู้จักมะเร็งละนะฮะแล้วก็จำเพาะต่อมะเร็งก็เข้าไปกำจัดมะเร็งได้ง่ายกว่าเดิม
ค่ะ พอฝึกได้แล้วนะคะพอเข้าไปเห็นเซลล์มะเร็งก็กำจัดมันออกไป
ครับ ใช่เพิ่มจำนวนนะฮะแล้วก็หาตัวที่เป็นตัวชี้เป้าครับ
ค่ะ
คือในเม็ดเลือดขาวเราจะมีตัวชี้เป้าด้วยว่าตรงนี้แหละคือเป้าหมายให้ภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวเข้าไปทำลายได้
ค่ะ
แต่ตัวชี้เป้าก็ไม่ทำงานนะในผู้ป่วยมะเร็งเพราะฉะนั้นการรักษาในเชิงภูมิต้านทานก็เป็นอีกแนวหนึ่งซึ่งน่าสนใจในการที่ว่าจะเข้าไปรักษาเฉพาะจุดแล้วก็ไม่ต้องไปทำลายที่อื่นนะครับอันแนวนี้ก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยการรักษามะเร็งก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมอยู่บ้างเพื่อให้เกิดผลที่ดีกว่าเดิมที่มีอยู่
ค่ะ ไงก็ตามนะคะช่วงท้ายให้คุณหมอได้ให้กำลังใจแล้วกันสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็ยังมีผลข้างเคียงจากการรักษาในปัจจุบันยังมีทางเลือกอื่นใดอีกบ้างที่เขายังมีความหวังอยู่บ้าง
อืม อืม ก็มีหลายทางนะผมว่าความจริงแล้วผู้ป่วยถ้าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็มีพอมีทางอยู่ที่จะหาทางอื่นนะฮะที่จะดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
มีชีวิตยืนยาวต่อไปได้อย่างมีสุขภาพจิตที่ดีก็คืออย่าสิ้นหวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองแล้วก็พยายามที่จะมองโลกในแง่บวกนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งได้ความรู้ใหม่แล้วก็ได้ข้อคิดเกี่ยวกับการเรื่องของการปรับอารมณ์นะคะโดยใช้หลักธรรมะของคุณหมอด้วยนะคะขอบคุณคุณหมอฉัตรชัยค่ะ
ครับ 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 ครับ